สวัสดีครับวันนี้ร้านไพวันจะมารีวิว อ่าเครื่องจับจีบติดตั้งใส่จักรเย็บนะครับ ติดตั้งง่ายเป็นเครื่องจับจีบมาพร้อมชุดตีนผีพร้อมจับชุดจีบชุดเดียวกันเลยก็คือติดตั้งได้ง่ายอ่าเรามาดูนะครับ ว่าจับยังไง ทำง่ายนะครับแค่เอาผ้าเข้าช่องตรงนี้แล้วก็เหยียบ เนี่ย นะ ก็จะจับมันก็จะทำของมันเอง มันก็จะออกมาเป็นจีบเป็นจีบพวกจีบกระโปรงพวกจีบอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถทำได้หมดถ้าเราไปทำเครื่องจับจีบ เนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับ จับจีบออกมาจะจีบเท่ากันเสมอกันหมดเลย ตัวนี้เป็นเครื่องจับจีบ สินค้าที่มาใหม่นะครับง่ายสะดวก นะครับแค่เอาทำง่ายๆนะครับแค่เอาผ้าเข้าช่องแล้วก็เหยียบอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นจีบประมาณนี้ ทำได้ทั้งผ้าทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นผ้ายืด ผ้าแฟชั่นผ้าอะไรแล้วแต่ลูกค้าจะไปใช้งาน ครับผมตัวนี้ติดตั้งได้ง่ายนะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการติดตั้งอีกทีหนึ่งแต่เป็นตัวนี้เป็นเครื่องจับจีบใส่จักรเย็บ จักรเย็บได้ทุกรุ่นนะครับไม่ใช่ว่าเป็นไดเรกหรืออะไรใส่สามารถใส่ได้ทุกรุ่นครับผมถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านไพวันเลยนะครับสินค้าเรามีให้ดูให้ทดลองนะครับผมโอเคครับผม